ครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พามาชมเจ้า GPX 200 นะครับ มี 2 สี นะครับ คันสีแดงนี่ออปชั่นเต็มนะครับเพลาท้าย diff lock นะครับ แปลงเป็น 4 ล้อยกดัมนะครับ ล้อ 12 นิ้วนะครับ หน้าหลังนะครับ ล้อหน้ายาง 23คูณ10.5-12 นะครับ ล้อหลัง 26คูณ12-12 นะครับ เป็นชุดดัมแปลงจากช่างขวัญนะครับ ก็ระบบดัมก็เหมือนรถกระบะรถ 6 ล้อรถ 10 ล้อทั่วไปนะครับ ปากนกแก้วมีบุมแมลงนะครับ มาในสีดำแดงเหมือนกันทั้งสองคันนะครับ ส่วนคัน สีบรอนซ์นะครับคันนี้จะเป็นเพลาท้ายไดฮัตสุธรรมดานะครับ ตัวล้อหน้าก็จะแตกต่างกันไปตามออปชั่นที่ลูกค้าเลือกนะครับผม ส่วนกระจังหน้าก็เหมือนกันนะครับ ส่วนคันสีแดงมีพิเศษนะครับ มีวินด้านหน้าด้วยนะครับ ลูกค้าสั่งมาติดเพิ่มนะครับ วินตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นวินผ้านะครับ ลึงได้ 2 ตันนะครับ นี่นะครับความสวยงามของ ทั้งสองคันครับผม นี่ครับ test นะครับ นี่ถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับถอด test บ้านลูกค้าคันนี้มี รถ แมคโครเล็กด้วยพอดีนะครับ ก็จัดไปนะครับ5ตักนะครับ test ให้ดูเลยนะครับผม นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าแมคโคร ขนาดเท่าไหร่นะครับ คอยดูว่าเจ้า GPX 200 คันนี้จะลากขึ้นเนินตรงนี้ไหวไหมครับ ด้านหลังแมคโครนี่นะครับ เราจะวิ่งอ้อมขึ้นมาตรงที่เราถ่ายคลิปนี้นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นเนินมานี่นะครับ 4ตักครับ ไม่แน่ใจว่า5หรือ6นะครับเนี่ย รอชมนะครับนี่ตักที่5ไม่แน่ใจว่า จะตักขึ้นอีกไหมนะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อาจจะเป็น6ตักนะครับแมคโครกำลังขุดอีก1ตักนะครับ โอเคนี่นะครับก็ พูนๆเลยนะครับ เต็มกระบะนะครับ นี่นะครับช่างขวัญชี้ไม้ชี้มือแล้วจะวิ่งขึ้นตรงนี้นะครับ อ่ะมาแล้วครับเห็นแต่เงา นี่นะครับ มีเพลาท้าย diff lock นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ diff lock นะครับ เพราะว่าพื้นที่เราไม่ได้มีเนินนะครับ นี่ออกหน้าจะเกือบยกเลยนะครับเมื่อกี้ ยกนิดนึงเลยนะครับ นี่ครับก็ลากขึ้นเนินไปนะครับ แบบนี้ต้องใช้เกียร์ slow ช่วยนะครับ จะได้ถนอมกำลังรถเรานะครับ ตอนแรกช่างขวัญว่าจะวิ่งอ้อมลงฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าไม่ชินกับทางนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนลูกค้านะครับ กลัวไปเหยียบท่อระบบน้ำแตกนะครับ ก็เลยต้องกลับคืนที่เดิมนะครับ นี่นะครับมีเกียร์เดินหน้าถอยหลัง เกียร์ slow เกียร์เร็วนะครับ นี่นะครับกลับมาก็ test ระบบเบรกลงมาด้วยนะครับ ลงเขาใช้ engine brake ด้วยใช้เบรกด้วยนะครับ GP ก็กำลังดีเหมือนกันนะครับสำหรับ 200 cc คันนี้ นี่นะครับ ดินก็เต็มกระบะอย่างนี้นะครับ กระบะกว้าง1.20 เมตรนะครับยาว 140 นะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงที่เราจะยกดัมกันนะครับ ก็ เทสทดสอบนะครับเอาดินกลับมาที่เดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวที่เหลือลูกค้าจะจัดการเองนะครับ นี่นะครับ โยกนิดนึงนะครับโยกให้ ชมกันก่อนนะครับว่าสมรรถนะเป็นไงบ้างนะครับ ยกดำแล้วนะครับทีนี้ นี่นะครับ ก็ยกขึ้น ได้สบายนะครับ เพราะว่าผ่านการเทสจาก ช่างขวัญไปแล้วนะครับ ตบฝาท้ายด้วยนะครับ ลงแบบนิ่มๆนะครับ เรียบร้อยครับผม